จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนนี้ก็2ตัวมา1ตัวนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนของเรานะคะก็2ตัวมา1ตัวนะคะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่4 3ครั้งนะคะบวกกับ1คงที่ จ้ะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชม หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก1 11 11บวก6 17 17บวก6 23 23บวก5 28 28บวก5 33 33บวก5 38 38ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก258เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง3คูณ2ได้6 6บวก4ได้10 10บวก7 17 17บวก8 25 25บวก0 2 0 3ครั้งก็25นะคะได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนนะคะ ออก286การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนออก286จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก7 23 23บวก3 26 26บวก5 31 31บวก4 35 35บวก4 39 39บวก4 43 43ได้เลขเด่น3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข3และเลข4ผลออก3ตัวบน391เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบน3ตัวบนออก391เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก6 16 16บวก9 25 25บวก9 34 34บวก8 42 42บวก8 50 50บวก8 58 58ได้เลขเด่น8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ3ตัวบนออก811จะเรารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก4 22 22บวก5 22บวก5 27 27บวก8 35 35บวก7 35บวก7 42 42บวก7 49 49บวก7 49บวก7 56 56ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลออก3ตัวบน997เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก997สำหรับตัวเลขเด่น7นี้คืองวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเด่น7นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมา แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 2563นะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนของเรานะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้2ตัวมา1ตัวนะคะเรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม จ้ะหลักแสน2ครั้งนะคะ9คูณ2 18 18บวก9 27 27บวก9 36 36บวก9 45 45บวก3 48 48บวก3 51 51บวก3 54 54ได้เลขเด่น4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะทางเราคำนวณได้นะคะเลขเด่น2ตัวมา1ตัววิ่งบนของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชม แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะคะเลข4และเลข5นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ